สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะเป็นเหมือนวิมังสา ข้อพิสูจน์ ข้อเทียบเคียง หลักฐานที่คุณจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าคุณมีสติสมาธิปัญญา ยับยั้ง ความรู้สึกต่างๆ อารมณ์ต่างๆ ไม่ไหลตามสิ่งเหล่านั้นไปสร้างกรรมได้ไหม ถ้าคุณยับยั้งมันได้ คุณเห็นมันทัน คุณจะพ้นจากกรรมเหล่านั้น คุณจะไม่สร้างกรรมต่อเนื่องที่จะไปเป็นเกิดไปเป็นอะไรในขณะเวลานั้น และถ้าคุณเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก คุณจะยับยั้งมโนกรรมของตัวคุณเองได้ แต่ไม่ใช่ยับยั้งความคิดนะคะ ยับยั้งอวิชชา ตัณหา และอุปทานในแต่ละขณะผัสสะนั่นแหละค่ะ